ทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
เออเอาให้เอาให้แบบนี้เลยนะ เอาให้แบบเหมือนในรูปเลยนะ
เออ
นี่นี่นี่
เป็นว่า
แซนด์วิชในซีรีส์ที่แบบว่าโอป้าเขากินนะแบบมันดูดีอะดูดีมากๆเลยดู
ใช่ใช่
น่ากินน่ากินมากๆเลยเราจะเอาเนี่ยปิ้งให้เหมือนได้สิให้เหมือนได้ดิ
โอ้ยนี่ตั๊ก
ขนมปังมันต้องอันนี้มันกิมๆนิดนึงเหลืองๆอะให้มันแบบเหมือน
นี่เมื่อวานให้เจ๊ทำแล้วมาจู้จี้อะไรขนาดนี้วะโอ้โห
ก็มันมันไม่ตรงปกอะให้มันตรงปกซิ
ใช่ใช่นี่
จู้จี้มากเดี๋ยวก็ราดน้ำปลาร้าสุนารี
เออ
เนี่ย
นิดหน่อยก็เอานะ นิดหน่อยก็เอานะ
ราดน้ำปลาร้าให้กินดีไหมหนู
นั่นแหละนิดหน่อยก็เอานี่มันไม่เหมือนในปกจริงๆเจ๊เอาน้ำพริกอาพามา นายแดดเดียวเอามาปาดเป็นกระปุกอยู่ตรงนั้นน่ะเอามาปาด
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะมีหลายคนมักจะคิดว่าเออมันต้องตรงปกสิพวกเราอาจจะทำไม่เหมือนนะแต่วันนี้เดี๋ยวจะเชิญเจ้าของเข้ามาทำให้กินเลย
แล้วต้องให้เหมือนให้ตรงปกนะแม่นะเอาเป็นแซนด์วิชเกาหลีอย่างแบบนี้เลยนะ
คุณอยากกินแบบไหนนะคุณสั่งเขาได้เลย
เอาแบบโอป้าเลยนะที่โอป้าชอบนะ
แต่เปิดรายการก่อนได้ไหม
เอาได้สิคะ
คุณผู้ชมมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน วันนี้ได้กินแน่ๆสาวๆตรงปกแน่นอนเพราะว่าเราเชิญทั้งคุณแจมและคุณป้อมมาจากร้าน Korean Toast Sandwich by Jam ค่ะขอต้อนรับทั้งสองท่านเลยค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้โห
เยอะแยะมากมายน่ากินมากสรุปแล้วร้านเราขายอะไรคะเป็น toast หรือแซนด์วิชหรือว่าแจม
เบอร์เกอร์
ยังไงฮะ
มันคืออะไรคะ
ขายขายขาย egg drop อะค่ะแต่ว่าตอนนี้คนเวลา search อะเราก็ดักไว้ทุกทางเลย search แซนด์วิชก็เจอ toast
ก็เจอ
egg drop ก็เจออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อันนี้คืออันนี้อีกหนึ่งทางนะเทคนิคของการขายออนไลน์มันต้องวางดักไว้หมดเลยอ่ะ
ส่วน by Jam เนี่ยก็เขาเป็นผู้นำ
เขาเป็นผู้น
เป็น boss นะ
เขาคือบอสเขาคือบอส
มีกี่แบบคะมีกี่หน้า
คือจริงๆเริ่มจากไข่อย่างเดียวอันนี้ไข่อย่างเดียว
อ๋อไข่อย่างเดียว
ใช่ค่ะเป็น egg drop แล้วก็เพิ่มชีสก็จะเป็นอันนี้เมนูถัดมาก็จะเป็นแฮมแล้วก็เบคอนแล้วก็อันนี้ไข่ห่อหมู
น่ากินจังเลย
แล้วก็อันนั้นก็คือจะมีทั้งแฮมทั้งเบคอนค่ะ
ราคา
ราคาเนี่ยก็คือถ้าเกิดซื้อหน้าร้านเนี่ยจะถูกกว่าตามป้ายก็คือเริ่มต้นที่สี่สิบเก้าบาท
อ๋อชิ้นละ
ชิ้นละค่ะสี่สิบเก้าบาท
เราไปหน้าร้านได้เลย
ได้ค่ะ
ขนมปังของร้านน้องแจมเนี่ยมันจะแตกต่างจากแซนด์วิชของเกาหลียังไงบ้าง
คือปกติเนี่ยร้านอื่นเขาก็จะเป็นขนมปังเหมือนขนมปังขาวๆแผ่นๆนะคะ
เออใช่เป็นแซนด์วิช
ใช่แต่ของเราคือเลือกเป็นขนมปังแพรที่เขาใช้พวกทำขนมปังไส้ทะลักอะค่ะแบบนั้นนะคะ
สูตรของเราเด็ดแบบไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ซอสซอส
จะมีใช่ค่ะซอสหม่าล่าตัวนี้แล้วก็ไข่นุ่มซึ่งเรามีสูตรพิเศษของเราเอง
ตัวไข่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เห็นก็บอกว่าไข่ของคุณนุ่มมาก จริงไหมคะคุณป้อมไข่นุ่มมากเลย เคล็ดลับยังไงทำไมไข่ถึงแบบนี้นุ่มขนาดนั้น
จริง ๆ มันมีสูตรอยู่ซึ่งขอปิดเป็นความลับ
มันมีเคล็ดลับของเขา
เคล็ดลับ
เคล็ดลับ
เขาอาจจะหยอดน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปหรือเปล่า
แต่แต่ว่าจริง ๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตอนทำด้วยอย่างหนึงขึ้นอยู่กับตอนทำด้วย
ใครปิ๊งไอเดียแซนด์วิชเกาหลีคะคุณป้อมหรือว่าคุณ
อ๋อแจมเองค่ะ
แจมเองเหรอจ๊ะ
ใช่พอดีแจมชอบนั่งดูพวก YouTube street food อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเงี้ยเนอะ
ใช่ใช่แล้วพอเราแบบเอ้ยถ่ายถ่ายดูไปเรื่อยเราก็มาเห็นอันนี้แล้วแบบ
ค่ะ
มันก็ทำไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเออซื้อเตามาลองทำดูค่ะ
ซื้อเตาก็เป็นเตาแบบนั้นเลย
เตาแบบนี้เลยใช่ค่ะใช่
ลงทุนเลยเนาะ
แล้วลองผิดลองผิดลองถูกนานไหมอ่ะ
ก็สองอาทิตย์ค่ะสองอาทิตย์นี่คือทำทุกวัน
ทุกวัน
คือเบ็ดเสร็จแล้วขนมปังใช้ไปเป็นร้อยก้อนได้คือให้ที่บ้านช่วยกันทานจนเขาบอกว่าไม่ทานแล้ว
ท่านผู้ชิมว่ายังไง
ท่านผู้ชิมชิมจนเบื่อ
ท่านผู้ชิมเดินหนีอะค่ะ
เดินก็ให้คนในบ้านนั่นแหละชิมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
คุณแม่ถ้าเรากินทุกวันนะสองอาทิตย์ก็ไม่ไหว
คุณแม่เห็นก็บอกว่าเริ่มจากการตั้งโต๊ะเล็ก ๆ หน้าบ้านขายเหรอ
ใช่ค่ะ คือตอนแรกเลยเนี่ยไม่มีหน้าร้านเลยตั้งแต่แรก
ใช้ใช้พื้นที่ที่บ้านนั่นแหละ
ใช้พื้นที่ที่บ้านหลังบ้านแล้วก็ทำกันเองแล้วก็เปิดแอปขายค่ะ แล้วพอทีนี้พอตอนหลังที่หลังบ้านมันมันค่อนข้างเดินไกลเวลาส่งของอะค่ะก็เลยเอาพื้นที่ตรงสวน
หน้าบ้าน
ขอคุณยายเขาเพราะเนี่ยค่ะเอามาทำเป็นเหมือนเป็นซุ้มกลางสวนแล้วก็ทำขายซึ่งมันจะเดินใกล้กับหน้าบ้านขึ้นมานิดนึง
ดูในรูปแม่ค้าหัวฟูมากเลยแสดงคนมารอเยอะ
บอกว่าไรเดอร์มารอวันแรกๆมารอเต็มเลยเหรอ
เยอะมากใช่
ใจนะ
ชื่นใจอ่ะ
ชื่นใจเนาะ
เปิดวันแรกเหรอ
ใช่ค่ะเนี่ยนี่คือวันแรกๆเลยค่ะ
พี่แจ๊ครู้สึกยังไงพอเห็น
ก็รู้สึกดีใจว่าแบบเออเราก็ขายได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ขายได้เท่าไหร่วันแรกขายได้เท่าไหร่
วันแรกแค่พันแปดเองค่ะแต่พันแปดนี่เราก็แบบใจชื้นแล้วว่าเออมันขายได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าลูกค้าบางคนติดใจถึงขนาดยอมเสียค่าส่งแพงกว่าค่าแซนด์วิชของเรา
ใช่มีมีจากพระรามสองอย่างเงี้ย
มันไกล
มันไกลมากค่ะส่งสามร้อยค่าอาหารก็สามร้อยบางทีก็ที่ปทุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองสามร้อยก็
ถ้าเป็นพี่นะพี่ยอมนะ
ไกลสุดมาจากไหนคะพี่แจม
ก็มีพระรามสองกับปทุมปทุมแบบสามโคกอย่างนั้นเลยอะค่ะปทุมธานีเลยอะค่ะ
แต่แต่ตรงร้านของหนูอยู่ที่ไหนนะแจม
เออติวานนท์สิบแปดค่ะนนท์
นนทบุรี
ตรงแยกแครายอะค่ะ
ใช่
แม่ยอมซื้อโฆษณาแพงๆด้วยนะ
ตอนแรกเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าคือเรื่องของเรื่องอะตอนที่เปิดอะเราไม่มีหน้าร้านก็เลยนั่งคิดกันแล้วทำยังไงให้คนอื่นเขารู้ว่าเราขายตรงเนี้ยก็เลยลงทุนเรื่องโฆษณาไปค่ะ
แล้วได้ผลไหมฮะ
ได้ผลเลยได้ผลเลยค่ะได้ผลเลย
เปิดมาต้องเจอของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะเขาเหมือนกับแบบเขาก็เอาร้านเราขึ้นฟีดหน้าหน้า
เออเออ
เห็นบอกว่าคนติดใจถึงขนาดคนไปกินน่ะแล้วแบบขอซื้อแฟรนไชส์เลยนะ
เหรอเหรอมีคน
แล้วแล้วแล้วขายไปแล้วใช่ไหม
ขายค่ะก็คือพอเริ่มได้สักพักหนึ่งแค่แค่เดือนต้นๆนะคะ แค่เดือนต้นๆก็คือเริ่มมีคนโทรมาก็
อ๋อ
ก็เลยคิดกันว่าจะทำดีไหมอะไรเงี้ยพอนี้มาเห็นมันเป็นโอกาสเราก็ทำเลย
เออ
ก็เลยตัดสินใจทำกันเลยคิดราคาคืนนั้นส่งให้ลูกค้าเลย
เหรอกี่
ใช่
ขายไปกี่สาขาแล้วแฟรนไชส์
ตอนนี้มีห้าค่ะ
ห้าสาขา
ใช่ค่ะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ก็จะมีเตาครบชุดเลยอุปกรณ์ที่ทำทุกอย่างแล้วก็
พร้อม
วัตถุดิบใช่ค่ะวัตถุดิบชุดแรกก็คือเบ็ดเสร็จเนี่ยถ้าขายวัตถุดิบที่เราให้เนี่ยก็ได้ได้เงินประมาณหมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่น
ก็เกือบได้ทุนคืนแล้วอะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้องป้อมกับน้องแจมยังไม่ได้ทำอาชีพนี้แต่เพราะโควิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำให้น้องป้อมแจมได้เจออาชีพนี้ทำอะไรมาก่อน
ใช่ ทำบริษัทท่องเที่ยว inbound อะค่ะคือทำในออฟฟิศของแจมเนี่ยทำพวกดูแขกจากพวกต่างชาติเข้ามาส่วนของป้อมเนี่ยเขาดูพวกกรุ๊ปประชุมต่างๆก็เป็นแขกเมืองนอกเข้ามาเหมือนกันพอเจอโควิดเนี่ยป้อมเขาโดนก่อนเขาโดน lay off ก่อนแล้วแจมอะมาโดนทีหลัง
สุดท้ายก็ออกทั้งคู่
นี่แม่ดูไหมเนี่ยเสร็จใหม่ๆดูหน้าตานี่
แท้แล้ว
เจ๊เจ๊โชว์หน่อยเจ๊โชว์
นี่ค่ะ
น่าโดน
ทานมาก
น่าโดนอ่ะ
ช่วงแรกๆล่ะหารายได้มาจากไหนกันนะ
ช่วงแรกตอนตอนที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยป้อมออกมาก่อนแจมยังไม่ได้ออกตอนนั้นก็คือก็ป้อมเขาเป็นคนเพชรก็กลับบ้านกลับบ้านไปเอาของจากเพชรบุรีพวกน้ำตาลสดขนมไทยอะไรพวกนี้ค่ะเอามาขายเหมือนรับเป็น pre-order ค่ะแล้วก็เอามาส่งก็คือรายได้ก็ได้แค่ค่าข้าวค่าน้ำอะไรเงี้ยต่อวันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก่อนที่แจมจะออกนะคะ
มันก็ยังไม่ได้ไม่ได้พอ
ใช่
เผื่ออาจจะขาดด้วยเนาะพี่ป้อม
ขาดเลยล่ะค่ะ
ขาดมากใช่
ก่อนที่มันแล้วตัดสินใจเปิด
พอออกกันทั้งคู่ทีนี้ก็คิดละว่าแบบ
เลย
ว่าว่าเราต้องหาอะไรทำ
จะว่าไปไอ้โควิดนี้มันก็ทำให้เราต้องอยู่เฉยไม่ได้เหมือนกันนะ
จริง
ต้องดิ้นเนาะ
คือดิ้นถึงขนาดกล้าที่จะปล่อยอะไรหลายๆอย่างบางคนปล่อยบ้านปล่อยรถปล่อยคอนโดเหมือนกับสองท่านนี้ตัดสินใจที่จะปล่อยคอนโดเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามีคอนโดอยู่ป้อมเขามีคอนโดหนึ่งที่แจมหนึ่งที่แล้วก็มีรถก็คือคุยกันว่ารถเนี่ยต้องเอาไว้เพราะว่าเราต้องเอาไว้ทำกินไปซื้อผือซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็เลยว่าอ่ะขายคอนโดป้อมแต่ว่าด้วยด้วยสถานการณ์
เก่งนะพี่ป้อมเลือกปล่อยคอนโดพี่ป้อมเนาะปล่อยคอนโดตัวเอง
เอามาอยู่กับแจม
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
เป็นคนชอบเขาเป็นคนชอบขนมปังชอบชีสเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วกินเข้าไป
ก็ไม่ได้หนูคนเดียวนะฮายก็ชอบ
เอาเหรอ
ใช่กินแล้วมัน
พี่ป้อมไม่คิดจะทำให้ฮายสักอัน
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
รสชาติมันเหมือนอะไรอาหารเช้าหรือของว่างกินกับกาแฟ
ขนมปังก็นุ่ม
ค่ะ
ไข่เขาก็อร่อยไข่เขาก็นุ่มนุ่มแม่และตัวซอสเด็ดมากอร่อยแม่
แต่จริงๆโควิดเนี่ยเป็นการทดสอบหลายๆอาชีพหลายๆชีวิตที่ผ่านมาเกือบสามปีมันคือการทดสอบครั้งยิ่งใหญ่เราว่าหนักแล้วแต่เห็นบอกว่าทั้งคู่เคยเจอหนักกว่านั้นอีก
ใช่ใช่ค่ะ
ใครเอ่ยเรื่องของพี่แจม
ของแจมเนี่ยก็คือก่อนหน้าที่จะมาเจอป้อมอ่ะคือแจมเจอแต่ผู้ชายแย่ๆคือแบบ ทำให้เราแบบมีหนี้สินเยอะมาก
ฟังไว้ฟังไว้
เยอะถึงขั้นแบบตอนนั้นจำขายรถคันเก่าเลยอะ แล้วก็ ขายรถคันเก่าไม่พอยังต้องมายืมคนอื่นแล้วต้องมานั่งรับภาระคนเดียวคนเดียวเลย
ใช้แทนผู้ชายเหรอ
ใช้แทนผู้ชายพอเลิกกันไปเลยจำตัดสินใจเลิกเขาเลยจำยอมใช้หนี้คนเดียว
ยอมแบกหนี้
ใช่
ผู้หญิงอ่ะเวลาพอสุดท้ายถ้าจบนะ เขาสู้จริงๆเขายอมทุกอย่างขอให้จบแค่ตรงนั้น
ขอให้จบตรงนั้นเนาะ
ค่อยจบก่อนแล้วตั้งหลักอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันแข็งแรงใหม่
ทำให้เราเหนื่อยคุณแม่เนี่ยทำให้เราเหนื่อย
แล้วก็เลยเยอะเลยก็อยากคันอยากจะมีตังค์หัว เอาไง
อยากลองนิดนึง
ใช่ เดี๋ยวผิดหวังหน่อย แล้วพี่ป้อมล่ะพี่ป้อมเห็นบอกว่าโอ้โห ก็เคยเจอหนักๆมาเหมือนกันถึงขั้นแบบต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอ
ใช่ก็ตอนนั้นก็โดนให้ออกจากงานนะคะแล้วก็ไปช่วยน้องชายขายของที่เพชรบุรีเพราะที่บ้านเป็นคนเพชรเนาะก็ไปขายตอนนั้นพ่อก็ป่วยอีกอะไรเงี้ยต้องไปเฝ้าที่โรงพยาบาล มันก็ งานก็ไม่มีอะเนาะ ก็เลยอธิษฐานกับพ่อปู่ว่าขอให้ได้งานอะไรเงี้ย
แล้วได้ไหมพี่
เราได้ก็เลยกินมังสวิรัติหกเดือน
โอ้
แล้วตอนแล้วตอนที่สั่งเนี่ยปกตินี่เป็นคนแบบ ขี้ขลาดมากอะ
กลัวเจ็บใช่ไหม
กลัวเจ็บห้าชั่วโมงช่างถามว่าช่างถามว่าต้องใช้ยาชาไหมบอกไม่เอา แล้วก่อนที่ฐานบอกขอให้ผ่านไปให้ได้อะไรเงี้ย
ตอนสักใช่ไหมนึกถึงแต่องค์ท่านเลยนะโอ้
เต็มหลังไหมพี่
ก็เต็มเต็มตอนแรกไปจะเอาแค่ตรงสะบักเนี่ยค่ะแต่ช่างเขาบอกว่ามันไม่สวยอะพี่มันต้องใหญ่อะนึกในใจแล้วก็แบบจะเอายังไงดีเอาเอาละไหนไหนไหนก็เอาละไหนไหนก็ไหนไหน
มีใครเอ่ยขอพ่อปู่ค่ะท่านเรื่อง เรื่องแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหม
ใช่ก็หลังจากที่สั่งมาแล้วแบบวิกฤตครั้งแรกแล้วพอตอนที่ขายแซนด์วิชเนี่ยก็บอกว่าขอให้แบบ แซนด์วิชลูกเนี่ย มีคนรู้จักเยอะๆแล้วก็แบบขอให้มีสาขาแล้วจะจะสร้างทำอ่างน้ำพุให้เพราะองค์ของป้อมองค์ไม่ใหญ่อะค่ะ
แล้วทำเรื่องคะ
ยังเลยก็เร็วๆนี้
หลังจากนี้
หลังจากนี้
พี่ป้อมไม่ได้นะ
จะได้
ทำนะเผื่อทำให้ทำ
จะได้ไหลลื่น
ทั้งสองคนเวลาเจอปัญหาเลือกที่จะไม่ฟูมฟายใช้วิธีใช้วิธีไหนถ้าไม่ฟูมฟายบางคนแบบแหมมันไม่มีที่ไปเนาะมันต้องฟูมฟายมันต้องออกมา
เรียกว่าเปลี่ยนมุมมองใช่ใช่ค่ะคือว่าบางทีอ่ะเวลาเราเครียดอ่ะเราก็จะนึกแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมฉันต้องโดนออกจากงานทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งที่ทุกข์ก็ยังคิดอยู่นั่นแหละเนาะ
ใช่ใช่คิดวนเวียนแต่แจมอ่ะก็คือไม่คิดเรามองไปข้างหน้าดีกว่าว่าแบบ เราจะทำยังไงให้เราอยู่ได้ ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ดีกว่าไปนั่งคิดแต่ปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ใช่ค่ะ
มันไม่มีพลังในการลุกขึ้นเดิน
ใช่
นะเห็นสองคนนี้เราก็มีพลังเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมอยากจะไปชิมต้องไปที่ไหนและสั่งยังไงคะ
อ๋อมามาที่หน้าร้านได้ค่ะซอยติวานนท์สิบแปดแยกสามทับแปดค่ะหรือว่าจะสั่งผ่านแอปก็คือ search ชื่อร้านเลย Korean Toast Sandwich by Jam ค่ะหรือว่าเข้าไปดูที่ Facebook ตามชื่อร้านเลยก็ได้ค่ะ
หรือโทรหรือโทรสั่งก็ได้นะคะ
โทรสั่งก็ได้ค่ะศูนย์ แปด สอง หก เก้า สอง แปด เก้า ห้า เก้าค่ะ
คุณผู้ชมเราขึ้นทั้งหมายเลขให้แล้ว ไปพูดคุยกันไปรับพลังงานดีๆจากทั้งคู่วันนี้ขอบคุณพี่แจมแล้วก็ขอบคุณพี่ป้อมมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาทำมาหากินเนาะสะใภ้เกาหลีกันนะพวกเรานะอ่าพักสักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
กำลังทำข้าวไข่ข้นเลย
ทำครัวที่รายการเราวันนี้เมนูอะไร
ข้าวไข่ข้นปลาเชียงดาด้า
ปลา
เชียงปลาเชียง
ใช่เดี๋ยวโรย
ลูกชายคุณต้องชอบมากแน่เลย
ใช่นี่เป็นเมนูของน้องดีนค่ะน้องดีนชอบทานมากๆนี่ทานเลยนี่
ตายแต่น่ากินจังเลย
นี่ไงแบบไข่แบบที่สำคัญคืออะไรป่ะได้ใช้ด้วยกระทะคิชเช่นดีนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่หนูส่งไปให้คุณแม่
ใช่
มันใช้ดีมากขอบอก
เลิศเลิศมาก
กระทะรุ่นใหม่ไงรุ่นใหม่ล่าสุด
มันลึกเนาะตูดลึกเนาะ
ใช่ก้นลึกมากค่ะทอดปลาดีมาก
ว้ายสมควรแล้วนะ
อันนี้แล้วจะบอกว่าเมื่อกี้ด้าไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะพี่มันไม่ติดกระทะเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่คือแบบถ้าทำความสะอาดก็คือใช้แบบผ้าค่ะชุบน้ำแล้วก็เช็ดหรือกระดาษทิชชู่ใน
แล้วก็ทำใหม่ได้เลย
แล้วก็ทำใหม่ได้เห็นไหมนี่ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยไม่ติดกระทะเลย
หนูสมมติว่าถ้าเราทำอะไรเสร็จแล้วเราไม่ควรเอาสกอตไบรท์ขัดใช่ไหม
ไม่ไม่ได้รุ่นนี้ก็คือว่าใช้แค่ฟองน้ำเช็ดทำความสะอาดแค่นั้น
เพราะมันไม่ติดกระทะ
ไม่ติดกระทะ
เขาออกแบบมาให้ใช้ง่ายแล้ว
ใช่
คือเมื่อก่อนที่มันติดกระทะเราก็ต้องถูออกแรง
แล้วแบบว่ากระทะคิชเช่นดีรุ่นนี้เนี่ยมาใหม่ล่าสุดเลยเนาะช่วงนี้แบบใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพี่เนาะบางคนรู้สึกว่าอุ้ยใช่มาดูว่าเอ๊ะลองคุณผู้ชมลองดูนะลองดูพลิกดูกระทะคุณดำแล้วหรือยังถ้ากระทะดำแล้วเปลี่ยนสิคะรออะไรปีใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนกระทะใหม่นะคะและอยากแนะนำว่าให้เปลี่ยนด้วยกระทะคิชเช่นดีนะคะเพราะว่าเราทำรุ่นใหม่ล่าสุดเลยกระทะคิชเช่นดีเป็นทรงกลมนะคะเห็นแบบนี้เนี่ยจุมากๆค่ะคือทำได้ทุกอย่างเลยจะต้มผัดแกงทอดนึ่งอบหุงอะไรได้หมดเลยแล้วก็รุ่นใหม่เราทำเป็นกระทะทรงกลมหลายๆคนเรียกร้องมาเยอะมากเป็นออกแบบมาแบบทรงกลมแล้วก็ก้นลึกนะคะเพราะฉะนั้นแกงได้ถนัดมากๆความกว้างนะคะวัดจากซ้ายไปขวาแบบนี้เนาะกว้างแบบสามสิบเซนติเมตรลึกสิบเซนนะพี่เพราะฉะนั้นจุจริงๆแล้วก็เราเคลือบด้วยผงเซรามิกถึงห้าชั้นด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นไม่ติดกระทะร้อนเร็วร้อนไวทำอาหารจะสนุกมากๆแน่นอน
อันนี้พี่นวมเห็นได้ใช้เป็นกระทะเตาแก๊สแล้วถ้าเป็น induction ล่ะคะ
ได้ทุกหัวเตาเลยค่ะเพราะว่าเรามี induction plate ตรงนี้ที่ดีไซน์ออกมาเพื่อให้ใช้ได้ทุกหัวเตานะคะไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าเตาอินฟราเรดได้ทุกหัวเตาหมดเลยและที่สำคัญคือกระทะใบนี้นะคะเข้าเตาอบได้ทั้งใบเลยค่ะ
จริงๆเลิศเนาะ
ดีไซน์มาคือแบบอยากสำหรับใครอยากอกไก่หรือทำอาหารแบบสไตล์ฝรั่งหรือทำขนม
ก็เอาใส่ไปเลย
เข้าเตาอบได้ทั้งใบเลย
ว้าว
ที่หนูให้ไปพี่ยังไม่ลองใส่เตาอบดูนะ
เข้าเตาอบได้
แต่ผัดทอดอะไรเงี้ยทำแล้วสุดยอดมาก confirm นะคะจริงค่ะ
ใช่แล้ว
พวกเราใช้กันหมดทุกคนเลย
ค่ะเพราะว่านี้ทำอาหารไทยอาหารฝรั่งหรือว่าจะทำขนมอะค่ะเข้าเตาอบได้หมดเลยนะคะ
แล้วอย่างเงี้ยสำหรับทอดนะโดยเฉพาะปลานิลของพี่นะ
ได้
มันชอบติดกระทะพี่เบื่อ
อันนี้ไม่ติดกระทะแน่นอนนะคะแล้วเรามีอุปกรณ์เสริมให้เนี่ยพี่พี่ไฮดูนะเห็นไหมเนี่ยทอดไข่แบบไม่ติดกระทะเลยค่ะจะเห็นได้ว่านี่อันนี้คือไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะตอกไข่ลงไปแล้วก็เนี่ยอย่างอันนี้คือเป็นปลาแซลมอนเอาตรงส่วนหนังลงไปให้เห็นเลยนะก็ไม่ติดกระทะเช่นกัน
เจ๋ง
ไม่ต้องใช้น้ำมันเนี่ยเพราะฉะนั้นอยากให้ลองค่ะปีใหม่แบบนี้นะคะลองใช้กระทะใบใหม่แบบนี้รับรองว่าจุใจแน่นอนนะคะแล้วไม่ได้มากระทะแค่ใบเดียวนะวันนี้ไปทางนู้นเลย
มา
วันนี้ทั้งเซตนี้เลยค่ะจัดให้ในรายการนี้โดยเฉพาะเลยผู้หญิงทำมาหากินโดยเฉพาะเลยทั้งเซตวันนี้ไหนๆเป็นเซตปีใหม่นะคะจากราคาปกติทั้งหมดนี้นะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าวันนี้ดาด้าให้คุณจ่ายเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ทั้งหมดเลย
ได้อะไรบ้าง
กระทะหนึ่งใบมาพร้อมฝาปิดเป็นแก้วแบบ temper นะเป็นแบบว่าตกแล้วไม่แตกนะคะอันนี้กระทะมาพร้อมฝาปิดอยู่แล้วนอกจากนั้นแล้วนะคะยังแถมตะแกรงนึ่งให้เปลี่ยนกระทะให้เป็นหม้อนึ่งได้เลยเพียงแค่เอาตะแกรงนึ่งใส่ลงไปในกระทะแล้วก็เติมน้ำปิดฝาแค่นี้ค่ะคุณก็เปลี่ยนเป็นแบบว่าที่นึ่งได้แล้วนะคะนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะวันนี้เราแถมตะแกรงทอดด้วยเปลี่ยนจากกระทะเป็นหม้อทอดไปในตัวเลยนะคะนี่ใส่น้ำมันลงไปทุ่มๆกระทะเลยแล้วก็ใส่ตะแกรงทอดลงไปแค่นี้ค่ะคุณก็ทอดทุกอย่างได้เลยมีที่พักน้ำมันให้ด้วยนะคะนี่อย่างนี้นะคะแล้ววันนี้ค่ะแถมที่สับกระเทียมแบบใหม่ใส่กระเทียมลงไปแบบนี้เลย นี่แล้วก็ปิดฝานะคะก็คือไม่ต้องใช้เขียงใดๆเลย
ไม่กระเด็น
ใช่ปั่นได้เลยให้คุณผู้ชมดูนี่ออกกำลังกายเออเออเออ
น่าสนุกอ่ะ
ละเอียดแล้วคุณผู้ชมดู
ว้าว
เรียบร้อยไวมากไม่ต้องใช้เขียงไม่ต้องใช้อะไรเลยอันนี้ก็แถมให้เช่นกันเลยทั้งหมดนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซื้อหนึ่งแถมเก้าค่ะเอาสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับกระทะคิชเช่นดีนะคะรีบติดต่อไปเลยค่ะเราให้แบบนี้หนึ่งร้อยชุดเท่านั้นนะคะของมีจำนวนจำกัดจริงๆโทรไปได้เลยค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หรือว่า add ไลน์ at kitchen ขีดดีได้เลยสแกน คิว อาร์ code มุมจอได้เลยนะคะ
ซื้อไปฝากผู้ยงผู้ใหญ่เป็นของขวัญปีใหม่อะไรกัน
จริงเหมาะมากเลยค่ะช่วงนี้แบบว่าช่วงใกล้ปีใหม่แล้วซื้อเก็บไปก็ได้แล้วอย่างคิชเช่นดีค่ะเราทำมาสามปีแล้วก็จะมีแบบว่าคนที่ซื้อไปแล้วก็มารีวิวทำเมนูต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่ส่งภาพมาให้
เราดู
ใช่ก็ดีใจมากเพราะบางคนประทับใจว่ากระทะใช้แล้ว
ใช้แล้วดี
ใช้แล้ว
ใช้แล้วดี
มันอเนกประสงค์
จริงค่ะเอาเป็นว่าใครสนใจนะอยากจะใช้กระทะที่แบบว่าใบเดียวทำได้ทุกอย่างเลยจะต้มผัดนึ่งแกงทอดนึ่งอบหุงเข้าเตาอบได้รีบสแกน คิว อาร์ code เลยที่สำคัญคือจ่ายบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะสำหรับใครสนใจหรือว่าจะเป็นแบบว่าให้ของไปส่งหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินหน้าบ้านเลยก็ได้โทรไปได้เลยค่ะหมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หรือว่า add ไลน์ at Kitchen ขีดดีสแกน คิว อาร์ Code มุมจอได้เลยคุ้มแบบนี้ไม่มีแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งแถมเก้า
เรากำลังนึกถึงอะไรรู้ไหมเรากำลังนึกถึงว่าปีใหม่นี้เวลาเราอยากให้ของขวัญใคร ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงแต่ของกิน
ใช่
เวลาของกินก็ไปกองอยู่ในบ้านของคนที่เรารู้จัก คนที่เรารัก ทุกคนก็ให้ของกินกันหมดนึกออกแล้วก็กินไม่ทัน
ค่ะ
นู่นแบบรู้ออกคิดออกแล้ว
เนาะ
จัดกระทะให้เลย
ใช่ดีกว่าเพราะว่าเขากินไม่ได้เขาจะไปใช้
ไม่สิแล้วที่สำคัญเนี่ยซื้อวันนี้หนึ่งหนึ่งเซตใช่ไหม
ค่ะ
เก้าอย่างอ่ะเก้าอย่างเนี่ยเรา
เป็นของขวัญปีใหม่ที่คุ้มค่ามากผู้ได้รับ
พี่ตั๊กกำลังจะบอกว่า
เก้าอย่างอะคิดดูดิเก้าอย่าง แล้วก็ส่งไปทีละอย่างปีละอย่างอันนี้ปีนี้กระทะก่อนปีหน้าแล้วนี่
เดี๋ยวซื้อทีเดียว
มันไปทั้งหมดเลย มันไปทั้งหมดเลย
นี้เลย
รีบๆนะคะร้อยเซตไม่เยอะนะใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะ
มีใครใช้บ้าง มีใครใช้บ้าง
โอ้ยคนดังก็ใช้
บ้านเราใช้
แต่แล้วขอบคุณมากๆคือแบบว่าทุกคนใช้วันนั้น
ใช้หมด
ใช่แล้ว
ดีใจมากที่แบบว่าพี่ไฮายบอกเอาไปทอดปลาอะไรแบบนี้
เนี่ยยิ่งลึกๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องจัดละ
เออต้องจัดเลยพี่หนุ่มแหม่มใช้แล้วใช่ไหม
ใช้แล้วชอบมาก
โอ้ย
น่าย้ำโปรอีกทีได้ไหม
อ่ะย้ำโปรอีกทีนึงแล้วกันค่ะสำหรับกระทะคิชเช่นดีนะคะสำหรับใครที่อยากได้กระทะใบใหม่นะคะ ในช่วงปีใหม่นี้ซื้อ หนึ่งแถม เก้า ได้กระทะมาพร้อมกับฝาปิด แถมตะแกรงนึ่งให้ตะแกรงทอดตะหลิวให้อีกเซ็ตตะหลิวอีก หก ชิ้นด้วยกัน แล้วก็เครื่องสับกระเทียมด้วย ทั้งหมดนี้ราคาเต็ม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรไปเลยค่ะ คุณผู้ชม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หรือว่า add ไลน์ at kitchen ขีดดีนะคะ สแกน คิว อาร์ Code มุมจอก็ได้ จัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางได้รับจ่ายผ่านบัตรเครดิตด้วยค่ะ
รีบเลยทุกคน
ในครัวคุณไม่ต้องมีอะไรเยอะเลย มีแค่กระทะใบนี้ใบเดียวทำได้ทุกสิ่งอย่างตามที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากเลย
รีบนะรีบนะ
ก็แบบบางคนแบบว่าคอนโดเนาะแบบว่าเหมาะมากเลยคอนโดเขาจะมีมุมครัวเล็กๆนะคะคุณผู้ชม ซื้อกระทะคิชเช่นดีใบเดียวจบเลยทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
จริงๆไม่ต้องมีหม้อข้าวนะเพราะมีที่นึ่งเอานึ่งข้าวได้เลย
อ่าจริงๆค่ะ
นะเนี่ย
ข้าวไปในตัวได้เลย
นึ่งขนมข้าวเหนียวได้เลย
ใช่นึ่งข้าวเหนียวได้ใช่ดักเอาไว้นึ่งข้าวเหนียว
อ้าวทุกบ้านต้องมีไว้ค่ะคิชเช่นดี วันนี้ขอบคุณดาด้ามากค่ะ
กระด้าจ๋าขอบคุณค่ะ
กดไลค์เอ้ยกดไลค์ add ไลน์ไปเลยนะคุณผู้ชม add ไลน์ at kitchen ขีดดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอาก่อนจากกันวันนี้พี่ไฮขาเรามีคำคมค่ะ
เรามีคำคมด้วยค่ะวันนี้นะคะ เจ็บกว่าการอยู่ลำพังนะคะ คือการไม่มีสตางค์อยู่ในบัญชี
เจ็บเจ็บมาก
โคตรเจ็บเลย
เจ็บปังตายเลยอันนี้นะคะ
ก็เจ็บ
ไว้พบกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองโมงตรง ทางช่องวันวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องกลัว
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ